มึงทำอะไรเสื้อกูอะ
กูแค่สงสัยอะว่ามึงลืมเสื้อไว้หรือเปล่ากูจะได้เก็บไว้ให้ แล้วมึงอะทำไมถึงทิ้งของไว้แบบนี้ฮะ ครับ สิงโตกินไหมครับสิงโต สิงโตลูก สิงโตครับ
กินนี่ไหม
สิงโต
เออ
อิ่มแล้วเหรอ
หมาไม่กินมึงก็กินดิ
กินเองดิ สิงโต
กินให้หมามันดูหน่อยดิ
กินเองดิ
มองกูไหมอะ มีอะไรก็พูดมาดิ
ไม่มีอะไรอ่ะ หมามันก็ น่ารักดีเหมือนกันนะ มึงว่าไหม
รอกูด้วยดิ
ทำไมกูต้องมานั่งทำรายงานกับเด็กติ๋มอย่างมึงวะ
วันหลังอ่ะ มึงไม่ต้องมาปกป้องกูอะไรแบบนั้นอีกนะ กูชินแล้วอ่ะ ใครอยากจะบูลลี่กูยังไงอ่ะกูไม่สนใจหรอก แต่กูไม่อยากเห็นมึงเจ็บตัวแบบนั้นอีกนะเว้ย
เอาเริ่ม ไออายัน มึงจะไปไหน
ทำไมล่ะครับอาจารย์
มึงต้องไล่สอบเก็บคะแนนตามเพื่อนๆมึงเข้าใจไหม แล้วมึงทำท่าหาอะไรไม่ได้สักอย่างเลย พวกมึง กูขออาสาสมัคร ช่วยสอนให้มันหน่อยหนึ่งคน
ผมก็ได้ครับอาจารย์
เออกูคิดแล้วต้องเป็นมึงไอ้อัก นัดซ้อมมันเย็นนี้เลยนะไอ้ท่าพื้นฐานที่เรียนไปอ่ะ
จับไว้ อีกมือด้วยจับ
แค่นี้เหรอ
เออ
ไอ้สัส มึงทุ่มกูแรงจังอะ
มึงก็ตั้งใจหน่อยดิวะ
กูก็ตั้งใจอยู่นี่ไง
ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา เข้ามานี่ เถิบเข้ามา คราวนี้มึงทุ่มกูบ้าง จับดิ จับยังไง เอาดิ มึงมีแรงแค่นี้เหรอวะ ทำไมมึงอ่อนจังวะไอ้ตัวเล็ก
มึงปล่อยกูได้อะ
ยัง
กูบอกให้มึงปล่อยกูไง
ถ้ามึงอยากออกไปอ่ะมึงก็ดิ้นออกไปเองดิ ถ้ามึงทำได้นะ
เป็นไรตัวใหญ่ ตัวเก่งเชียว หืม
กูไปก่อนนะ กูเพิ่งนึกได้ว่ากูมีธุระ
ทำไมเดินตัวงออ่ะ
ถ้ามึงไม่เต็มใจอ่ะไม่ต้องช่วยกูก็ได้นะ
กูแค่ไม่อยากให้ห้องเรามีคนตก เดี๋ยวเกรดเฉลี่ยรวมจะแพ้ห้องอื่น
เอาแชมพูมายืมหน่อยดิกูไม่ได้เอามา สบู่ไว้ดิ
กูยังไม่ได้อาบเลยนะ
เออเอามายืมหน่อยเร็ว
โอ๊ย มึงจะเอาใช่ป่ะไอ้ตัวเล็ก
ก็ได้นะไอ้ตัวใหญ่
ก็ได้นะอะไรของมึง
ก็มึงถามกูว่าจะเอาป่ะใช่ป่ะกูก็ตอบว่าก็ได้ไง ให้กูเข้าไปห้องมึงตอนนี้เลยป่ะ
ไม่ต้อง ถ้ามึงไม่หยุดมึงเจอตีนกูแน่ มึงอาบน้ำไปเลยนะ
มึงเนี่ยนะ ข้างนอกแข็งๆ แต่ข้างในนี่แม่ง
มึงจะไม่หยุดใช่ปะ กูรู้นะว่ามึงมีแผนเข้ามาป่วนโรงเรียนกูแต่วิธีการที่มึงใช้ป่วนกู กูบอกเลยนะ ทำอะไรกูไม่ได้หรอก
หรอ
เออ มึงไปรับปากอาจารย์การกุลไปช่วยมันทำไมวะไอ้อัก
พวกเราเป็นนักเรียนนะคะ ไม่ใช่นักโทษ พวกเราไม่เอาเครื่องแบบนักเรียน
เอาเสรีภาพของเราคืนมา เอาสิทธิของพวกเราคืนมา
ไม่เอาเครื่องแบบนักเรียน เอาเสรีภาพคืนมา
เอาสิทธิของเราคืนมา
เอามา เอาคืนมาเดี๋ยวนี้นะ เอาคืนมาค่ะ
ส่งเสียงดังทำไมกันวะ นี่มันเวลาพัก
ก็เพราะเวลาพักไงคะ พวกหนูถึงมาพูด พวกหนูไม่ได้พูดตอนเวลาเรียนสักหน่อย
ใช่ แล้วมันก็เป็นสิทธิของพวกเราด้วยเนาะ
แต่นี่มึงกำลังละเมิดสิทธิของคนอื่นอยู่นะ
ก็ไม่ได้ละเมิดอะไรนะคะ
ไอ้คัน ไอ้วัด จัดการ
อะไรอะไรเฮ้ย
นี่มันของพวกหนูนะคะ พี่ไม่มีสิทธิ์นี่มันสิทธิ์ของพวกหนู
เอาคืน
มึงเลิกสร้างปัญหาสักทีนี่ถ้ามึงไม่กลัวพวกกูอ่ะ มึงกลัวคำสาปมันก็ได้
แต่พวกพี่ไม่มีสิทธิ์มายึดของพวกหนูแบบนี้นะคะ
ใช่
มีสิ พวกกูเป็นสารวัตรนักเรียน พวกกูมีสิทธิ์ มึงไม่ต้องเสือกไอ้อายัน
มีพูดพอแค่นี้ก่อนนะพวกมันหัวปั่นกันหมดนะ
ค่ะพี่ค่ะ
อีนงอีเนียน วันนี้พอแค่นี้ ไป อ้อเดี๋ยว ขอของด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะด้วยนะคะ อะไรของพี่เนี่ย
มึงพูดอะไรกับพวกมันวะ
กูก็พูดภาษาคนปกติไง ไม่ใช่ภาษาคนบ้าอำนาจแบบพวกมึง
กูฝากพวกมึงจัดการต่อด้วยนะ เฮ้ย
เรียนเราไป
ไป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 เข้าเรียนเข้าเรียน
ไป
ไปเรียนไปเรียนไปเรียน ไปเรียน
ไออายัน พวกมึงมีดีลลับอะไรกัน บอกกูมา
นี่มึงอยากรู้เรื่องนั้นจริงๆ หรือแค่อยากหาเวลามาอยู่กับกู2 ต่อ 2หรอ
มึงไม่หลงตัวเองวะ ใครเขาจะอยากอยู่ใกล้คนอย่างมึงวะ
ทำไมอ่ะ อยู่ใกล้ๆกับคนอย่างกูแล้วมันยังไงหรอ
กลัวหากฉันไม่ได้พูดไป คำนั้นข้างใน
ถึงเวลาแล้วค่ะ ยกระดับการประท้วงขึ้นค่ะ
ผมจะทำให้สุภโลปั่นป่วน ให้สมกับที่พวกมันเคยทำระยำเอาไว้ครับนะ
กูมาเตือนมึงอะให้มึงระวังไอ้อายไว้
หรือว่ามึงกลัวที่ต้องอยู่กับกู2 ต่อ 2 เวลามึงหมดฤทธิ์เนี่ย น่ารักดีเหมือนกันนะ
กลัวว่าหากฉัน ไม่ได้พูดไป คำนั้นข้างใน คงจะต้องเสียใจ ถ้าวันพรุ่งนี้ เราคลาดกันไป และเธอพบใคร ที่เขาดีกว่า